สนับสนุนโดย ร้านยี่ห้อหนูดี ฮิญาบนาดาลา
อัสสลามุอะลัยกุมครับ วันนี้รายการ Follow Me จะพาท่านไปเที่ยวชมเมืองเก่าแห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น นั่นก็คือ เมืองเกียวโต
あの日と同じようにキキと音を鳴らせ走ってく。18インチの前輪に今の僕が映る。でもその自転車には僕は乗れない。
ตอนนี้ผมอยู่ที่เกียวโตครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ บรรยากาศแบบฟินมากเลยครับแบบยังไงดีอะแบบบรรยากาศแบบเย็นสบายประมาณกี่องศานะกี่องศานะ18ป่ะ18ป่ะเออประมาณ18องศาใช่ใช่ประมาณ18องศานะครับ คือตอนนี้ผมอยู่บนรถบัสของเกียวโตนะครับ ซึ่งรถบัสของที่นี่นะครับ ดูครับ สะอาดครับเรามาดูบัสบ้านเราว่าเป็นยังไงเอ๊ะเราไม่แตะแล้วกันเป็นยังไงครับ ดังนั้นผมพร้อมแล้ว ต่อไปผมจะไปมัสยิดที่เกียวโตนะครับ ไปดูว่าที่นี่มัสยิดเขาเป็นยังไง สถาปัตยกรรมของมัสยิดเป็นยังไงครับ กล้องพร้อม ผมพร้อมอ่ะไปดูกัน
เมืองเกียวโตเนี่ยเป็นเมืองหลวงเก่าที่มีเสน่ห์มากๆเลยครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตที่เก็บรักษาศิลปวัฒนธรรมของญี่ปุ่นไว้อย่างดี จากที่สังเกตเนี่ยจะเห็นว่าคนที่เนี่ยจำนวนไม่น้อย นิยมเดินทางด้วยรถจักรยาน ขับบนทางเท้าที่กว้างขวางและสะดวกสบาย จักรยานเนี่ยสามารถจอดที่ไหนก็ได้โดยที่ไม่กลัวหาย และด้วยความที่เป็นเมืองมรดกทางวัฒนธรรมแห่งสำคัญ จึงจะเห็นคนเนี่ยสวมใส่ชุดกิโมโนตามท้องถนนเป็นเรื่องปกติ
جمل في الصحراء مثل سفينة فوق الماء. حاء حج أسمى رغبة فيه طواف حول الكعبة. خاء خبز عند البائع لا يأكله إلا الجائع. دال ديك حسن الصوت قام يؤذن فوق البيت.
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารที่เราจะมาทานวันนี้แล้วนะครับนั่นคือร้านอาหารฮาลาลมาดูตราเลยนะครับ นี่มีตราฮาลาลอยู่ด้วยนะครับ จากสถานีเกียวโตเมื่อกี้นะครับ มาลงที่นี่นะรถบัสลงที่สถานีโฮจิกุชินะครับ ซึ่งจากสถานีเกียวโตเนี่ยมาตรงนี้ใช้เวลาประมาณ7สถานีครับประมาณ7สถานีแล้วก็มาลงที่นี่สถานีโฮจิกุชินะครับ แล้วก็ข้ามมานิดนึงแล้วก็จะเห็นร้านอาหารฮาลาลนะครับ ในเกียวโตนะครับ โอ้โหนะครับ อาหารฮาลาลเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ วันนี้เราแนะนำอีกหนึ่งร้าน ชื่อร้านว่าอะไรครับ Rose Cafe นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เป็นร้านที่อยู่ติดกับถนนเลยครับ ไม่เดินไม่ไกลมากนะครับ แล้วก็จากตรงนี้ไปมัสยิดไม่ไกลนะครับอ่ะหิวแล้วนะ ผมไม่อยากพูดเยอะงั้นไปดูกันว่าอาหารน่ากินขนาดไหน ไปดูว่ามีอะไรบ้างครับมาเลยครับไปดูครับ
国土で
นะครับตอนนี้ผมก็รับประทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วนะครับโอ้ยหนาวมากครับตอนนี้ดูข้างหลังผมนะครับฝนตกนะครับแล้วก็หนาวก็หนาวนะครับกี่องศาเมื่อกี้กี่องศานะ18ใช่ป่ะ18 องศาโอ้ตากล้องไม่พูดเลย18 องศาแล้วก็กลางฝนนะครับต่อไปผมจะไปปราสาททองนะครับรถมาแล้วนะครับผมพูดอะไรไม่เยอะนะครับเจอกันที่ปราสาททองนะครับดูดิโอ้โหฝนเลยฝนตกปิดชุ่มๆแล้วครับเจอกันที่ปราสาททอง
特別なスープをあなたにあげる。あったかいんだから瞳の中にある私の大きな野望、ワクワクのリズム。
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ปราสาททองนะครับโอ้โหคนแน่นมากนะครับ ดูดิแบบจะเข้าไปถ่ายรูปไม่ได้เลยแบบคนแบบแน่นเอียดดูดิโอ้โหแบบต้องรอคิวกันเข้าแถวเลยครับสุดยอดครับแต่ยังไงไม่พลาดอยู่แล้วครับผมจะเก็บภาพสวยๆนะครับเกี่ยวกับปราสาททองนะครับ นะเดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆกันแล้วกันปราสาททองนะครับเป็นปราสาทของ ท่านโชกุนใช่ป่ะใช่ไหมเป็นท่านโชกุนนะครับในยุคของท่านโชกุนและทีนี้ถ้าใครที่เคยดูการ์ตูนคิวซังเนี่ยก็จะเห็นปราสาทเนี่ยปรากฏในการ์ตูนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันสวยแค่ไหนนะครับแบบทองอารามมันนะครับดูครับ เป็นไง อันนี้เป็นทองจริงนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ของจริงแล้วนะครับเป็นที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับของจริงอ่ะ ถูกทำลายแล้วครับอันนี้เป็นที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ
森もいやがるもんからさきにゃ雪もちらつくしこもなくし。
จะชิมวาซาบินะครับ ดูนะ
ขึ้นไหม
ขึ้นจมูกอ่ะอร่อยมาก เดี๋ยวกินอีกกินฟรี
特別なスープをあなたにあげる。あったかいんだから瞳の中にある私の大きな野望、ワクワクのリズム。
หลังจากที่เมื่อกี้ชิมฟรีแล้วถั่วนะครับถั่ววาซาบิอันนี้มากินไอติมต่อนะครับไอติมชาเขียวแบบ อันนี้ไม่ฟรีนะอันนี้ซื้อนะครับ350 เยนนะครับและจากที่เราเดินปราสาททองลงมานะครับแล้วก็จะเห็นร้านเนี่ยร้านมันเป็นอย่างเงี้ยร้านชาเขียวเล็กๆอย่างเงี้ยครับคือจะบอกว่าแบบเดี๋ยวนะ ฟินเฟอร์ สุดๆอ่ะคือแบบชาเขียวแล้วนี่กินชาเขียวแบบคือแบบชาเขียวแบบชาเขียวตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยอร่อยมากนะครับเดี๋ยวขอตัวก่อนนะขอตัวกินก่อนนะอร่อยสุดๆอ่ะ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนกาน้ำชานะครับในเกียวโตนะครับ นี่อะไรครับในมือของผมอันนี้คือ เอแคร์คัสตาร์ดนะครับคือถ้าคนที่มาที่การถนนกาน้ำชาเนี่ยที่เกียวโตเนี่ยร้านนี้เด็ดมากนะครับเด็ดสุดๆนะครับเดี๋ยวผมกินให้ดูนะกินแล้วละกินหนึ่งแล้วล่ะ สุดยอดอะแบบ มันนุ่มมากมันแบบมันแอร์ข้างในมันเย็นๆแบบสุดยอดนะครับ คือ ขนมเส้นเนี้ยเสน่ห์ของมันก็คือว่าการมีให้ชิม ครับแบบเราสามารถชิมไปตลอดทางอ่ะคือแบบ มีให้ชิมตลอดทางคือหยิบชิมฟรีได้เลยอ่ะคือเขาไม่ว่าครับทีเนี้ย ที่เด็ดร้านเนี้ยให้เด็ดนะครับที่เด็ดมากเอแคร์มาที่ถนนกาน้ำชาแนะนำครับงั้นไปดูบรรยากาศถนนกาน้ำชากันครับเชิญครับ
ย่านถนนกันน้ำชาเนี่ยเป็นถนนสายเล็กๆที่มุ่งหน้าไปสู่วัดคิโยมิสึถนนกันน้ำชาเนี่ยเป็นย่านที่ขายของพื้นเมืองไม่ว่าจะเป็นชุดกิโมโนรองเท้าเกี๊ยะขนมต่างๆและของที่ระลึกที่เป็นแบบฉบับญี่ปุ่นดั้งเดิม วัดกิโยมิสึหรือมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าวัดทานน้ำใส เขาว่ากันว่าวัดนี้มีอายุเก่าแก่กว่าเมืองเกียวโตซะอีกนั่นก็คือยาวนานกว่า 1,200 ปีเลยทีเดียว จุดเด่นของที่นี่ก็คือเป็นห้องโถงใหญ่ ยื่นออกมาจากหน้าผา ค้ำยันด้วยเสาไม้ขนาดใหญ่ 139 ต้น และที่สำคัญสร้างขึ้นโดยที่ไม่ใช้ตะปูแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ สุดยอดมาก องค์การยูเนสโกเนี่ยก็เลยได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกด้วยนะครับ
นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ใจกลางเมืองเกียวโตนะครับตอนนี้เป็นย่าน แฟชั่นอ่ะย่านแบบคนที่แบบเดินเยอะนะครับเพราะว่าเป็นจุดศูนย์กลางของเกียวโตเลยนะครับ วันนี้ในเกียวโตเนี่ยเราไปแบบมาหลายที่มากนะครับที่ต่างๆที่ผมได้แนะนำไปในวันนี้นะครับและ ค่ำคืนนี้สุดท้ายที่ตรงนี้ก็คือจุดศูนย์กลางของเกียวโตนะครับผมจะบอกว่าเกียวโตเนี่ยอย่างที่ได้พูดไปเป็นเมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่นนะครับถ้าอยากได้ความเป็นญี่ปุ่นอยากได้แบบ อรรถรสความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยผมแนะนำให้มาที่นี่นะครับมันแบบเราจะสามารถเวลาเดินตามถนนเนี่ยมันจะเห็นคนที่แบบยังใส่กิโมโนะอยู่เนี่ยยังจะเห็นคนอย่างนี้อยู่นะครับ นะครับใช่ป่ะกิโมโนะป่ะ นะครับโอเคแล้วก็ นั่นแหละบ้านเรือนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยมันจะเห็นกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นนะครับดังนั้นผมอยากจะไปเที่ยวแล้วนะครับอยากเดินดูรอบเมืองว่าเป็นยังไงนะครับไปดูกันนะโอเคนะครับไปละ
ย่านชินเคียวโกคุเป็นถนนคนเดินใจกลางเมืองเกียวโตซึ่งเป็นที่นิยมของวัยรุ่นญี่ปุ่นและชาวต่างชาติก็ชอบมาช้อปปิ้งที่นี่ และสำหรับค่ำคืนนี้ผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับแต่การท่องเที่ยวของเมืองเกียวโตเนี่ยยังไม่จบนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคุณนัจวาเนี่ยจะพาท่านผู้ชมเนี่ยชมเมืองเกียวโตในแบบโรแมนติกจะเป็นยังไงและเที่ยวแบบไหนเดี๋ยวเจอกันครับ
走ってく。
18インチの前輪に今の僕が映る。でもその自転車には僕は乗れない。
ค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เมืองเกียวโตนะคะ เป็นวันที่ 2 แล้ว วันนี้เนี่ยเราก็จะพาไปเก็บสถานที่ไฮไลท์นะคะ ที่ต้องมาแล้วต้องมาเที่ยวที่เกียวโตเลยนะคะ อีกหลายแห่งเลย โดยที่แรกที่เราพามานะคะ ก็คือว่าเป็นเขาเรียกว่าเส้นทางรถไฟสายอาราชิยาม่านั่นเองนะคะ หรือว่าที่คนไทยเราเรียกว่ารถไฟสายโรแมนติกนั่นเองค่ะ ซึ่งรถไฟสายนี้นะคะ เดิมเนี่ยมันจะวิ่งระหว่างนะคะเมืองเกียวโตกับเมืองอัมบะนะคะ วิ่งเลียบเลาะเลียบทางภูเขาไปแล้วก็ผ่านแม่น้ำซึ่งมีวิวทิวทัศน์สวยงามมาก แต่ทีนี้เนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการเดินรถไฟขึ้นนะคะ เพื่อให้มีความรวดเร็วขึ้น ก็เลยยกเลิกเส้นทางรถไฟสายนี้ไปนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเขาก็มองว่าถ้าเกิดยกเลิกไปเนี่ยอาจจะแบบมันยังมีคุณค่าเหลืออยู่ เขาก็เลยมองว่ามันเป็นสถานที่ที่สวยงาม ก็เลยเปลี่ยนแปลงจากเส้นทางเดินรถไฟเป็นเส้นทางที่ใช้ชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติค่ะ ก็เลยเกิดเป็นเส้นทางรถไฟสายโรแมนติกนี้ขึ้นมานะคะ ส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
บรรยากาศเมื่อรถไฟแล่นผ่านพ้นอุโมงค์มาแล้ว จะพบกับทิวทัศน์อันน่าทึ่ง รถไฟจะแล่นไปตามรางผ่านช่องแคบระหว่างภูเขาสองลูกที่สูงชันและเขียวขจี มีแม่น้ำสีเขียวมรกตไหลผ่าน หรือหากจะชมธรรมชาติแบบใกล้ชิด ก็สามารถนั่งเรือล่องไปตามแม่น้ำสายนี้ได้ การชมวิวจากด้านล่างนั้นก็สวยงามโรแมนติกไม่แพ้กันเลยค่ะ
それでもいい、それでもいいと思える恋だった。戻れないと知っててもつながっていたくて、初めてこんな気持ちになった。たまにしか会うことできなくなって、口約束は当たり前、それでもいいから。叶いもしないこの願い。
ก็หลังจากที่เราได้เที่ยวชมรถไฟสายโรแมนติกมาแล้วนะคะเป็นไงคะโรแมนติกไหมบรรยากาศสวยมากนะคะ วันนี้อากาศดีสุดๆเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่นะคะทางเดินที่จะเข้าไปที่ป่าไผ่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่าไผ่ของที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแตกต่างกับไผ่บ้านเรายังไงนะคะ แต่ว่านี่เลยค่ะก่อนทางเข้านะคะ เรามีร้านขนมนะคะ เป็นร้านขายโมจิแล้วก็ไอติมนะคะ สามารถที่จะซื้อไปได้นะคะ ซื้อไปรับประทาน อย่างอันนี้เนี่ยจะเป็นโมจิอีกแบบหนึ่งนะคะ ลองดูเป็นโมจิเคลือบคาราเมลนะคะ รสชาติใช้ได้เลยทีเดียว ถ้าใครมานะคะ เกิดอยากขี้เกียจเดินเล่นเปล่าๆอย่างเงี้ยสามารถซื้อขนมติดเข้าไปทานข้างในได้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะว่าป่าไผ่หน้าตาเป็นยังไงจากป่าไผ่นะคะ จากสถานีที่เราขึ้นรถไฟสายโรแมนติกเมื่อกี้เนี่ยเดินมาประมาณ 850 เมตรนะคะ ตามป้ายเลยเราก็จะมาถึงนี่แล้วค่ะ ป่าไผ่ของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยต้นไผ่ของญี่ปุ่นมันต่างจากบ้านเรายังไง ที่บ้านเราใช่ไหมคะ ต้นไผ่เนี่ยมันจะขึ้นกันเป็นกอๆใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่สูงมาก แต่ว่าต้นไผ่ที่ญี่ปุ่นเห็นไหมคะ เขาจะขึ้นเป็นต้นเดี่ยว แล้วก็ตั้งตรงแล้วก็สูงเลยเห็นไหมคะ แบบนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะ ระหว่างทางเดินเขาก็จะเอาต้นไผ่เนี่ยที่ตายแล้วนะคะ เอามาเรียงทำเป็นกำแพงของบริเวณทางเดินนั่นเอง แล้วก็ไผ่ที่นี่เนี่ยนอกจากที่เขาจะให้ขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วนะคะ เขายังมีวิธีการดูแลรักษาเลย อาจจะมีการขัดสีขัดไม้แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีเพื่อว่าให้บริเวณเนี่ยเป็นบริเวณที่ต้นไผ่มีความสมบูรณ์แล้วก็สวยงามมากค่ะ ก็เดี๋ยวเราเดินไปชมบรรยากาศภายในกันต่อเลยแล้วกันนะคะ
怖いくらい覚えてるの。あなたの匂いや仕草やすべてをおかしいでしょ。そう言って笑ってよ。別れているのにあなたのことばかり。
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ตรงนี้ค่ะ สะพานโทงเงสึค่ะ ซึ่งเป็นสะพานนะคะที่มีประวัติมายาวนานมากนะคะ เป็นสะพานที่สมัยก่อนเนี่ยจักรพรรดิเนี่ยใช้ข้ามแม่น้ำนะคะ ก็คือแม่น้ำโฮสุเนี่ยเพื่อเดินทางไปทำบุญที่วัดนั่นเองนะคะแต่ทีเนี้ยตอนสมัยที่เกิดสงครามกลางเมืองสะพานก็ได้ถูกทำลายไปแล้ว สะพานที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นสะพานที่ทำขึ้นใหม่ เพื่อที่จะได้ระลึกถึงประวัติศาสตร์เก่าๆของที่นี่นะคะ แล้วก็บริเวณรอบสะพานเนี่ยก็จะมีแม่น้ำนะคะ แล้วก็มีข้างหลังก็เป็นภูเขาบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเหมาะกับการมาถ่ายรูปนั่งพักผ่อนนะคะ อยู่แถวนี้นะคะ ถ้าเกิดใครมาที่เนี่ยก็อย่าลืมแวะมาที่นี่อากาศดีมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชิมโมจิซากุระ หน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปกันเลยดีกว่าค่ะ
一人じゃないから、私が君を守るから、強くなれる。もう何も怖くないよ。時がなだめてく。痛みととに流れてく日の光が優しく照らしてくれる。
ตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านขายโมจิซากุระแล้วนะคะ ซึ่งหาทานยากมากนะคะ มีเพียงแค่แบบไม่กี่ที่เองในเมืองเกียวโตนะคะ อันนี้เรามาดูตัวโมเดลก่อนว่าหน้าตาเป็นแบบนะคะ ก็คือจะเป็นแป้งค่ะซากุระนะคะ เป็นแป้งนะคะ เป็นแป้งทำมาจากแป้ง แล้วก็ห่อด้วยใบซากุระนะคะ ข้างในก็จะมีไส้ถั่วแดง แล้วก็แบบไส้แบบ original คือไม่มีไส้อะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาลองชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของเจ้าโมจิซากุระนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะที่เห็นแป้งเลย แบบนี้ที่เขาห่อไว้ อันนี้เขาจะแยกโซน ไอ้ตรงเห็นแป้งเลยนี่ก็คือจะเป็นไส้ถั่วแดงค่ะ แล้วก็แบบ original นี่เลยแบบนี้นะคะ เป็นแป้งล้วนๆนะคะ แล้วก็พันด้วยใบซากุระนะคะ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะ
นี่ไม่ใช่ร้านที่ชื่อดังเดี๋ยวนี้เดินได้เลย
ต้องกินพร้อมใบเลยนะคะ อันนี้ ลองไหมคะงั้นลองแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็มีไส้ถั่วแดงเหมือนกัน ของร้านนี้ ร้านนี้จะเป็นสูตรแบบมีไส้เหมือนกันแบบนี้นะคะ อร่อยมาก ใบเขาจะออกแนวรสแบบมีรสชาติเค็มๆนิดนึง แล้วก็แป้งก็หวานๆ มันก็เลยตัดกันรสชาติกำลังลงตัวเลยค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่นะคะ ต้องลองอันนี้แล้วค่ะ เยี่ยม ค่ะ หลังจากที่เราเข้าไปพักที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ พักเอาแรงสักครู่หนึ่งแล้วเนี่ย เราก็จะเดินทางไปช้อปปิ้งกันต่อค่ะ ซึ่งย่านที่เราจะไปนะคะ เรียกว่าย่านชินไซบาชินะคะ ส่วนย่านนี้เนี่ยจะมีอะไรเด็ดนะคะ จะถูกใจขาช็อปมากน้อยแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันค่ะ แล้วก็เรานะคะเดินทางด้วยเนี่ยค่ะ บัตรอันนี้เลย JR West Rail Pass คันไซนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นบัตรแบบ 3 วันที่เราซื้อมาใช้นะคะ สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
どんなに季節が巡っても、どんなに胸が痛んでも。
แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ ย่านชินไซบาชินะคะ สัญลักษณ์ของย่านนี้เลยนี่เลยค่ะ ปูยักษ์นะคะ กระดิกขาได้ด้วยอยู่ด้านบนเองนะคะ เป็นปูอลาสก้านะคะ เนื้อนี่แบบแน่นมากเลยนะคะสำหรับย่านนี้เนี่ยจะเป็นย่านที่รวมแหล่งช้อปปิ้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารนะคะ หรือว่าสินค้านะคะ ไม่ว่าเป็นสินค้าแบรนด์เนมหรือว่าสินค้าที่เป็น local name นะคะ ก็จะมาจำหน่ายที่นี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก็จะมีเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ ที่จะมาเที่ยวแล้วก็ช้อปปิ้งที่นี่ค่ะ ถ้าใครมาโอซาก้านะคะ ต้องห้ามพลาดนะคะ อีกที่แห่งนี้เลยค่ะ ส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ
君と僕とで世界を冒険してきたけど、泣いたり笑ったりして。
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าจะคงเต็มอิ่มกับการท่องเที่ยวญี่ปุ่นในครั้งนี้ ขอทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศยามค่ำคืนที่ย่านชินไซบาชิกันเลยแล้วกันค่ะ แล้วตอนต่อไปรายการ Follow Me ของเรานั้นจะเป็นอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
ร่วมสนุกกับรายการง่ายๆ เพียงตอบคำถามโพสต์คอมเมนต์ใต้คลิปที่แชร์ในแฟนเพจ Memoria ได้เลย สนับสนุนโดย เสื้อผ้าสมยา Memoria Travel